ออกไปช่วยคน เอาธุรกิจไปให้เขา ธุรกิจคือการทำเพื่อผู้อื่น แต่งานประจำคือทำเพื่อตนเอง แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องทำให้คนอื่นมีความสุขเยอะๆทำให้คนอื่นชีวิตดีขึ้นเพราะคุณเยอะๆ เดี๋ยวมันจะรวยเอง เอาไปสร้างคุณค่า
แต่ซึ่งต่างจาก โลกธุรกิจหรือโลกที่ผมไปเรียนรู้มา คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนชอบศึกษา เข้าใจปะ คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าการเรียนเป็นการเสียเวลา เพราะว่ามันไม่ได้ตังค์ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสติ ไม่มีสติ จะพยายาม ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้เงิน นะ โอเค จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน แต่จะไม่ชอบเรียนไม่ชอบศึกษา เพราะว่าการคิดว่าเรียนมันเสียเวลา นะ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เรา ไม่มีทาง มีรายได้ มากกว่าความรู้ที่เรามี ทำไมคุณรายได้ต่ำล่ะ ทำไมเพื่อนๆรายได้ต่ำล่ะ เคยคิดบ้างไหม ทำไมรายได้เราต่ำ ทำไมเราลองคิดดูว่าคนที่ไม่ชอบเรียนแม้กระทั่งคนที่ฟังอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ทำไมรายได้เราต่ำล่ะ ทำไม เขาจ้างเราวันละ300ได้ล่ะเพราะความรู้เราต่ำไง รู้ยัง ถ้าคุณฉลาดคุณจะยอมให้เขาจ้างวันละ300ไหม เอาคิดง่ายๆคิดง่ายๆถ้าคุณเจ๋งมากพอคุณฉลาดมากพอคุณเป็นสุดยอดนักขายมากพอ คุณจะยอมให้เขาจ้างวันละ300ไหม เพราะคุณไม่มั่นใจในความรู้ความสามารถตัวเองเลยคุณเลยยอมลำบากตากตรำก้มหัวทำงานให้กับเขา หรือว่าคุณจะเถียง คน
ใครที่เป็นหนี้มากองตรงนี้ใครที่ชีวิตพังมากองตรงนี้ใครที่ลำบากมากองตรงนี้ใครที่จนมา10-20 ปีมากองตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาสอนพาทำไม่ต้องเอาเงินมาให้เอามาแต่ตัวนะเดี๋ยวจะสอนให้
ทำงานมาหลายปีก็ยังเป็นหนี้อยู่ ยังไม่สามารถเอาตัวเองให้หลุดพ้นจากงานประจำ ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำยิ่งติดลบ อยากประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วหรือยัง ตอนนี้ เหนื่อยมามากพอแล้วหรือยัง คุณเหนื่อยมากี่ปีแล้ว ทำงานมากี่ปีแล้ว เหนื่อยพอยัง นะอยากจะหลุดพ้น แล้วหรือยัง นะ แค่ทำตามที่บอก และเอาไปลงมือทำ คุณภาพชีวิตคุณจะดีแน่นอน 1,000,000%
ไม่มีเงินอ่ะคุณก็ต้องกลับไปเป็นลูกจ้างต่อ คุณเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว คือผมเนี่ย เอาเงินส่วนตัวทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยมาสร้างธุรกิจขึ้นมามาสร้างแอปขึ้นมา เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของธุรกิจ นั่นคือจุดประสงค์ เข้าใจใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ฟัง ส่วนใครที่อยากเป็นลูกจ้างไปตลอดก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเอง ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกจ้างเข้าไปตลอด ไม่อยากเสี่ยงขาดทุนไม่อยากเจ๊งแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จอันเนี้ยฟัง ตั้งใจฟัง แต่ถ้าไม่อยากทำธุรกิจ ก็ไม่ได้ผิดอันนั้นเส้นทางของท่าน เข้าใจใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมจะถามท่าน ท่านอยากเป็นเจ้าของธุรกิจไหม หรืออยากจะเป็นลูกจ้างท่านจะเลือกอะไร เจ้าของธุรกิจมันมีโอกาสที่ท่านทำให้ท่านเนี่ยจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีได้ ถ้าท่านมีธุรกิจที่ทำกำไรจดไว้เลยนะ ถ้าท่านมีธุรกิจที่ทำกำไรมันจะแก้ปัญหาให้ท่านได้ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นง่ายๆถ้าเรามีธุรกิจที่ทำกำไร วันละ 5,000 บาท กำไรเดือนละประมาณ 150,000 กำไรเดือนละประมาณ 150,000 กำไรวันละ 5,000 เนี่ยนะ คุณว่าปัญหาที่ท่านเจออยู่ตอนนี้ มันจะดีขึ้นไหม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะถาม ถ้าท่าน มีธุรกิจที่ทำกำไรวันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ทุกๆเดือนหลังจากเนี้ยไอ้ปัญหาที่ท่านเจออยู่ณตอนนี้ ท่านว่ามันจะดีขึ้นไหมดีหรือไม่ดีตอบ ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ช้อปปิ้งส่งลูกเรียนหนังสือหรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ปัญหาที่ท่านเจออยู่ตอนนี้มันจะดีขึ้นไหม มันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว แต่การที่ท่านจะมีธุรกิจที่ทำกำไรวันละ 5,000 บาทคุณว่าถ้าคุณจะต้องลงทุนเองใช้เงินเท่าไหร่ คุณพร้อมขาดทุนไหม คุณพร้อมเจ๊งไหมคุณพร้อมเสี่ยงไหม คุณว่าการที่คุณจะมีธุรกิจที่ทำกำไรวันละ 5,000 ใช้เงิน 3,000 หรอ ไม่ใช่หรอกคุณอย่าไปโลกสวยนักเลย การที่คุณจะมีธุรกิจที่ทำกำไรเดือนละแสนอย่างน้อยคุณต้องมีเงินล้านหนึ่งไปลงทุน คำถามคือตอนนี้มีทุนล้านไหมถ้ามีก็ไปลุย มีทักษะไหมพร้อมเสี่ยงไหมคุณก็ไปลุย แต่ถ้าคุณอยากมีโอกาสได้วันละ 5,000 ไวๆโดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยงแล้วก็ไม่มีเงินล้านบอกกับพวกท่าน เข้าใจหรือเปล่า มันทำให้ท่านไม่ต้องเสี่ยง เคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกถ้าจะสร้างธุรกิจเองหรือจะใช้ระบบ up to you เลยเข้าใจคำว่าไม่ยากไหม นะเพราะฉะนั้น ปิดประตูเรื่องขาดทุนไปคุณว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นไหมคุณทำธุรกิจมีโอกาสได้กำไรแบบไม่ขาดทุนเลยสักบาทเนี่ยคุณว่าคุณตื่นเต้นไหม คนที่ไม่ตื่นเต้นคือคนป่วย <laughs> เข้าใจไหมคุณป่วยแล้ว